ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Benergy Tech นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนวัตกรรมตัวใหม่ที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เขาจะมีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้เป็น third party นะครับ ร่วมกับระบบโซลาร์เซลล์ในบ้านของเราเนี่ยที่ใช้อยู่แล้วมีอะไรบ้างอ่าไม่พบครับครับ
สวัสดีครับผมบีจาก Benergy Tech ครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็มาออกบูธในบูธที่เป็นของตัว Atmos นะครับ ตัว Atmos เนี่ยก็จะเป็นตัว Micro Inverter จากเยอรมันนะครับตัว
อ๋อ
Micro Inverter ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ
มา
เป็น หนึ่งตัว ห้าร้อย วัตต์นะครับ จ่ายไฟได้ให้ ห้าร้อย วัตต์
ต่อหนึ่งตัวห้าร้อยวัตต์
ตอนหนึ่งตัว ห้าร้อย วัตต์ใช่ครับ คราวนี้เนี่ยตัว Atmos เนี่ยจะมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งก็คือตัวที่ของมันเนี่ยจะเป็น Ecosystem มาครบชุดนะครับ มีทั้งตัว Micro Inverter มีตัว Combiner นะครับ รวมไฟใช้ไฟต่างๆ จัดการไฟต่างๆ แล้วก็จะมีตัว Atmos ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับความ
อ่านี่ตัวสำคัญเลยอืม
ความจุ เจ็ด หน่วย
เจ็ดหน่วย
ครับ
ถ้าเห็นเล็กๆ
ใช่ครับ
แต่เล็กมากเลยนะ
ใช่ครับ
อืมเจ็ดหน่วยนะครับ
ตัวนี้เนี่ยก็สามารถแปลงไฟจากแบตเตอรี่มาเป็นไฟบ้านใช้กับตัวบ้านได้เลยนะครับ
อืม
คราวนี้ใน solution ทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีตัวส่วนของตัว backup ด้วยนะครับ ตัว backup เนี่ยจะทำให้ตัวระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถทำงานได้ในตอนไฟดับนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเลือกพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่ต้องการใช้ในช่วงไฟดับ อย่างเช่นพวกตู้ปลาพวกอุปกรณ์สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ
ครับ
เอามาใช้ตัว backup เพื่อให้ไฟจากแบตเตอรี่มาจ่ายในตอนไฟดับได้นะครับ
ก็คือเราเลือกเลือกก่อนเลยว่าใช้ตัวอะไรเป็น
ต้องเลือกก่อน
priority ไว้
ใช่ครับ ต้องเลือก priority ไว้เพราะว่าตัวของมันเนี่ยอาจจะจ่ายได้ไม่ทั้งบ้านนะครับ เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่ว่าปริมาณแบตเตอรี่ที่ติดตั้งด้วยว่ามีขนาดเท่าไหร่ครับ
อ๋อครับ โอเค
เสร็จแล้วตัว Atmos เนี่ยก็ยังออกแบบมาสำหรับการใช้งานกับ Third Party สำหรับคนที่ติดตั้งโซล่าไปอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว
อ่ามา
แบตเตอรี่ที่มาพร้อมกับตัว ตัวควบคุมตัวนี้นะครับ ตัว gateway ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสั่งการทั้งหมดนะครับ ตัวมันเองเนี่ยมันจะไปวัด ตัวโซล่าที่มีอยู่แล้วนะครับ มาวัดตัวแบตเตอรี่ แล้วก็มาวัดตัวโหลดบ้าน คราวนี้พอมันรู้ว่า ในบ้านเนี่ยมีการต้องการใช้ไฟยังไง มันจะจัดสรรพลังงานเลยว่า โอเคโซล่าผลิตมาใช้กับบ้านก่อน แล้วถ้ามีพลังงานเหลือเนี่ย มันจะเอาไปชาร์จลงแบตเตอรี่ได้นะครับ ใช้ร่วมกับตัว
อืม
แบรนด์ไหนก็ได้ครับผม
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีติดตั้งแบตเตอรี่เลย แนะนำให้ติดทั้งระบบ
ใช่ครับ
ของ Atmos จบเลยเป็นระบบไมโครอินเวอร์เตอร์
ใช่ ได้ทั้งโซล่าได้ทั้งแบตได้ทั้ง backup ครบในตัวเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดติดโซล่าอยู่แล้วเนี่ย
อืมจบเป็นตัวเดียวกัน
ก็ยังสามารถมาเลือกใช้แบตเตอรี่ของ Atmos ได้ แบตเตอรี่ Atmos เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงที่กันน้ำกันฝุ่นสามารถตั้งไว้นอกบ้านได้
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
สามารถกันน้ำท่วมได้ ห้าสิบ เซนด้วย
ห้าสิบเซนเลยโอเค
ใช่ครับ
ก็คือเรื่องคุณภาพไว้ใจได้สบายใจนะครับ
ไว้ใจได้
ทีนี้ก็คือปกติเนี่ยมันจะมีคนที่ติดตั้งโดยที่ไม่ได้ทำเป็นระบบไฮบริดจากเดิมเราเป็นเหมือนกับ on grid ทั่วๆไป
on grid ธรรมดา
สามารถที่จะเชื่อมต่อแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ไหม และต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไหม
อุปกรณ์ที่ต้องซื้อก็คือมีแบตเตอรี่กับตัว gateway ตรงนี้สองตัวนี้เท่านั้นใช่ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว ซี ที สามชุด ตัว ซี ที คือตัวเอาไว้วัดกำลังไฟฟ้าต่างๆนะครับสามชุดเนี่ยก็จะไปวัดโซล่าเก่าก่อนว่ามีกำลังไฟเท่าไหร่ เอาไปวัดบ้านว่าบ้านต้องการใช้ไฟเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เอาไปวัดตัวแบตว่าแบตจ่ายไฟเท่าไหร่ คราวนี้เนี่ยไอตัวพอมันรู้แล้วว่ามีกำลังไฟเท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นตัว management ให้เอง เป็น
ครับ
energy management system ในตัวก็คือเอาไฟที่เหลือจากโซล่ามาชาร์จลงแบตนะครับ แล้วก็เวลาไฟดับเนี่ยถ้าเกิดซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มตัวเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกก็จะสามารถใช้ไฟตอนไฟดับได้ด้วย
อืม อ่าตัวนี้ ก็คือถ้าไฟดับปุ๊บ ถ้ามีตัว M Backup
M backup
เขาก็จะสวิตช์โดยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ แต่ก็
อ๋อ
อย่างที่บอกครับต้องเลือก priority load มาก่อนนะครับว่าต้องการเอาไปใช้กับอะไรบ้างในตอนไฟดับ
โอเค อืมแต่ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบเดิมที่ลูกค้ามีอยู่แล้วได้
ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็ไปสำรวจหน้างานดูทั้งหมดนะครับก็สามารถติดตั้งได้
ได้
อันนี้เป็นแบรนด์จากประเทศอะไรครับ
ใช่ครับ แบรนด์จากเยอรมันครับผม
เยอรมันนะครับ มั่นใจได้เรื่องคุณภาพแล้วก็การบริการหลังการขายเนาะอันนี้นะครับ
ครับ
ฝากนิดนึง ถ้าใครสนใจอยากจะติดตั้งทั้งระบบ หรือใครที่แบบอยากติดตั้งในส่วนของแบตเตอรี่เพิ่มเติม
ครับ
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนได้บ้างครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาในงานบ้านและสวนแฟร์นะครับ สองพันยี่สิบห้า Benergy Tech ครับแล้วก็มาดูโซลูชันจากแบรนด์
ใช่ไหม อ่า จีเจ็
Atmos ได้เลยครับ
ครับ แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้มางานก็อาจจะเป็นดูข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำนิดนึงครับ
ใน Facebook Benergy Tech Solar ได้เลยครับ
โอเค อันนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถติดตั้งได้เนาะ หรือถ้าใครมีแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของแบตเตอรี่ ให้ใช้ไฟในเวลาที่แบบว่าไฟดับนะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมาก